ครับตัวยาวโย่งครับฝั่งนู้นเป็นอาร์ตบางบ่อครับเสื้อสีดำนะครับ ตัวคุมครับเป็นอุ้มบางพลีครับฝั่งนู้น เป็นอ๊อฟบางบ่อนะครับ สกอร์0-0ครับเข้าช่องกลางครับอาร์ตเปิดไม่ออกครับ ดูครับลูกเสิร์ฟอุ้มบางพลีครับครับป่วนเกมรับครับ1-0ครับฝั่งนี้ครับขึ้นนำครับ
เอาไหลเข้ามาครับ อาร์ตมงดีครับ
เอาครับราคามีครับคู่นี้ขานอกครับ0-1ครับ อ๊อฟบางบ่อครับเข้าช่องกลางครับดูครับอุ้มไล่ยกขึ้นไปครับโอ้ยตัวสูง เปิดทิ้งเลยครับอาร์ตออฟไม่ไล่ยกครับ1-0ครับตัดจอครับ เอาครับล้นมาครับ2-0ครับ
เอา เถิบมาบรรยาย
จิกไม่ข้ามครับอาร์ตบางบ่อครับ3-0ครับ สดไหมครับสดครับใจสดกันวุ่นวายไปหมดเลยครับ อาร์ตตีลูกนี้ดีครับ0-3ครับ ออฟปั่นมาครับยาว เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ทีมเข้ากลางครับอาร์ต เปลี่ยนส่งครับ3-0ครับ ซ้ายกับขวาครับ เปลี่ยนส่งครับ0-3ครับ ออกหน้าซ้ายครับอุ้มบางพลีครับชูดขึ้นไปครับยาวรถตู้3-0ครับอุ้มหน้าขวาครับ ยกสวยครับ หรือว่าเวทใหญ่ครับคู่นี้ครับ0-3ครับ ออฟเข้าช่องกลางครับ พุ่มชูดห่างนิดนึงครับ เกี่ยวได้ครับเป็นแต้มหรือเปล่าครับบางบ่อครับ มาครับแต้มที่2ครับบางบ่อครับ1-3ครับ ช่องกลางครับแย่งกันเปิดครับ3เท่ากันแล้วครับ2-3ครับ มาที่ยาวครับ เปลี่ยนส่ง3-2ครับผู้บังพลีเสิร์ฟครับ อาร์ตเปิดออฟยกสวยครับ ตีจิกลงมาครับติดเข่าครับ ขวาครับลูกนี้เอาครับเป็นแต้มครับ ยาวรถตู้ครับกับอุ้มบางพลีครับ สวัสดีพี่อนันต์ด้วยครับผม4-2ครับตัดหน้าขวาครับออฟ อาร์ตล้นมาครับ ล้นคืนไปครับอุ้มเอาครับออฟเอามาใหม่ครับ ติดเกี่ยวครับ ถอยหลังครับโอ้ ไปมาเป็นแต้มฝั่งนี้ครับ เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาครับ5-3ครับเข้าซ้ายไปครับออฟ โอ้ห่างแล้วครับ เอาครับติดแง่งไม่ทันครับ2-5ครับ จุดพูดมาครับยาวเปิด ยกดีครับลูกนี้ครับอุ้มบางพลีครับ อาร์ตเปิดครับ โรยมาหัวเสาครับอาร์ตตีเหินออกมาออกหลังครับ โอ้เป็นแต้มของฝั่งนี้ครับ6-2ครับสกอร์ครับชัดเจนนะครับ ไม่มีคนรับอีกครับ7-2ครับ ไม่เข้าใจกันครับฝั่งนู้นครับ ลูกเสิร์ฟเจาะช่องกลางครับ7-2ครับ เอาครับออฟกระโดดเปิดครับโลยขึ้นมาครับล้นครับอุ้มเก็บครับ ยาวตั้งหลักแล้วครับ กระโดดกวนขึ้นไปครับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับ8-2ครับ ไปจี้ไปที่อาร์ตครับเปิดโดนตัวครับโอ้ครับ แหวเวแบบนี้ครับจบเร็วเหลือเกินครับ
สู้ได้เนาะขนาดนี้ผมเป็นหัวอาชีพ
สั่ง
สู้ไม่ได้นะขนาดยังไม่ใช่หัวอาชีพ
สกอร์ค่อนข้างห่างนะครับ9-2ครับอุ้ม ยกมาสวยครับติดหลังเท้าครับ ตีลงช่องกลางครับ ไปถึง10แต้มแล้วคู่นี้เกม12ครับ ตีก็ติดเกี่ยวครับ เสิร์ฟต่อครับอุ้มบางพลีครับ ไล่เส้นไปครับ ออกข้างนิดเดียวครับ2-10ครับ ออฟบางบอครับตัดปั่นหยอดหน้าซ้ายครับแม่ออกอีกครับ10-2ครับเข้าช่องกลางไปครับ ดูครับออฟดันมาครับสวยครับตรงนี้ ติดเกี่ยวครับ แทงไปหัวเสาครับตีจังหวะ2ครับอาร์ต แม่ตีหล่อครับ ขึ้นแท่นเลยครับยาวกับอุ้มครับ แต้มเดียวเกมครับ11-2ครับ เอาช่องกลางไปครับ ออฟโลขึ้นมาครับ ล้นครับ2-11ครับ เอาครับอุ้ม ล้นครับ ครับชงล้นครับ บางบ่อครับเอามา1แต้มครับ3-11ครับ ช่องกลางครับ ชงห่างครับเลือกที่จะหยอดครับ อีก1แต้มครับของบางบ่อครับ4-11ครับ หน้าซ้ายครับ หล่นครับก็ตกใจครับ ยาวสักขนาดนี้ครับเวอร์ไปครับ เปลี่ยนทรงแล้วครับ game point ของฝั่งนี้ครับ11-4ครับ ไปครับอาร์ตเปิดไปไหนครับ
ครับอุ้มบางพีและยาวรถตู้เอาชนะไปได้นะครับผม